ลุงตู่ลงพื้นที่ราชบุรีเยี่ยมชมกาดคูบัวไท-ยวนตะโกนลุงตู่สู้ๆขอให้อยู่นานๆขณะกุลวลีสสพลังประชารัฐโผล่ต้อนรับหลังมีชื่อจะย้ายเข้ารวมไทยสร้างชาติค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติร่วมลงพื้นที่โดยมีนายเกชาศักดิ์สมบูรณ์กรรมการบริหารพรรครวมไทยสร้างชาติพันโทสินทบแก้วพิจิตรอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นครปฐมที่ย้ายมาสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาตินางสาวกุลวลีสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐที่มีชื่อย้ายมาสังกัดรวมไทยสร้างชาติมาต้อนรับค่ะ โดยจุดแรกนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่วัดโขลงสุวรรณคีรีตำบลคูบัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีซึ่งทันทีที่นายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงได้เข้าสักการะพระพุทธสิริสุวรรณภูมิและนมัสการเจ้าอาวาสวัดโขลงสุวรรณคีรีที่วัดโขลงสุวรรณคีรีจากนั้นได้ตรวจเยี่ยมการพัฒนาเศรษฐกิจวัฒนธรรมชุมชนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมวิถีวัฒนธรรมชุมชนไท-ยวนชุมชนคุณธรรมและกาดวิถีชุมชนคูบัวซึ่งเป็นความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนตามหลักบวรเพื่อใช้เป็นสถานที่จำหน่ายสินค้าและเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ โดยมีประชาชนจากชมรมอาสาสมัครแรงงานราชบุรีชูป้ายต้อนรับมีชาวบ้านไท-ยวนแต่งชุดพื้นเมืองรอต้อนรับโดยชาวบ้านพูดเป็นภาษาถิ่นขอให้ลุงตู่อยู่นานๆพร้อมชมว่าลุงตู่ตัวจริงหล่อกว่าในทีวีและระหว่างเดินเยี่ยมชมตลาดนายกรัฐมนตรีได้แวะชิมลำไยแม่ค้าถามว่าหวานหรือไม่นายกรัฐมนตรีตอบว่าหวานทั้งลำไยและหวานทั้งจิตใจของคนที่นี่มีร้านค้าให้เยี่ยมที่ทำผ้าพื้นเมืองให้นายกรัฐมนตรีด้วยระหว่างนี้มีชาวบ้านบอกนายกรัฐมนตรีเรื่องปัญหาเศรษฐกิจขอให้ขึ้นค่าแรงขายของไม่ได้นายกรัฐมนตรีจึงบอกว่ายังลำบากอยู่พร้อมบอกให้ขายดีๆมีการพัฒนาต่อยอดและขายผ่านช่องทางออนไลน์ขณะที่ชาวบ้านจากเพชรบุรีที่มาให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีก็ตะโกนว่ารักลุงตู่เป็นแฟนคลับลุงตู่พร้อมร้องกรี๊ดให้นายกอีกด้วยทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้ใช้รถโตโยต้าอัลพาร์ดสีขาวป้ายทะเบียนกไก่คควายหมายเลข9ราชบุรีในการลงพื้นที่ครั้งนี้ค่ะอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องตู้ห่าวกับพวกรวม 41 คนสมคบค้ายาฟอกเงินอังยี่ส่งสำนวนให้ศาลแล้วประสานตำรวจจับกุมผู้ต้องหาที่ยังหลบหนี เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2566 นางสาวนารีตันทเสถียรอัยการสูงสุดจึงได้มีคำสั่งฟ้องนายชัยณัฐหรือตู้ห่าวกรชัยานันท์กับพวกรวม 41 รายในความผิดฐานสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษประเภท 1 วัตถุออกฤทธิ์ประเภท 2 และประเภท 4 โดยกระทำการในลักษณะเป็นการกระทำขององค์กรอาชญากรรม ร่วมกันจำหน่ายโดยมีไว้เพื่อจำหน่ายยาเสพติดให้โทษในประเภทหนึ่งโดยไม่ได้รับอนุญาตอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนและโดยมีอาวุธปืนทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประชาชนร่วมกันจำหน่ายโดยมีไว้เพื่อจำหน่ายวัตถุออกฤทธิ์ประเภท 2 และประเภท 4 โดยไม่ได้รับอนุญาตอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนและโดยมีอาวุธปืนทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประชาชน สมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินเป็นอั้งยี่มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติโดยเป็นสมาชิกหรือเครือข่ายดำเนินงานขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติโดยสมคบกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันรับคนต่างด้าวทำงานโดยคนต่างด้าวไม่มีใบอนุญาตให้ทำงานโดยฝ่าฝืนต่อกฎหมายร่วมกันให้เข้าพักอาศัยซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆให้คนต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายพ้นจากการจับกุม และในวันนี้ค่ะเวลา 15 นาฬิกาที่ผ่านมาอัยการสูงสุดได้มอบหมายให้สำนักงานคดียาเสพติดสำนักงานอัยการสูงสุดนำคำฟ้องจำนวน 332 หน้ายื่นฟ้องต่อศาลอาญากรุงเทพใต้และแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีมาส่งฟ้องต่อศาลภายในอายุความตามกฎหมายต่อไป ตำรวจไซเบอร์เปิดยุทธการผึ้งแตกรังบุคคลบ้าน CEO สาวพรีมายาหลังศาลออกหมายจับปมอ้างลงทุน 6,000 กำไร 15 ล้านในเวลา 3 เดือน พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการสอท.สั่งการให้พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการสอท.นำกำลังเข้าตรวจค้นหมู่บ้านหรูในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็นบ้านพักของเจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารภายใต้ชื่อแบรนด์พรีมายาหลังตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรีที่ 41/2566 ลงวันที่ 17 มกราคมในความผิดโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนจากการตรวจค้นไม่พบ CEO ของพรีมายาอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวมีเพียงแม่บ้านเป็นผู้ดูแลและพักอาศัยจากการสอบถามเบื้องต้นทางแม่บ้านให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ว่าได้ออกเดินทางออกจากบ้านไปกับแฟนหนุ่มตั้งแต่เมื่อวานและไม่ได้บอกว่าจะไปไหนเบื้องต้นได้ทำการตรวจค้นหาพยานหลักฐานพร้อมตรวจยึดผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไปทำการตรวจสอบด้วย นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังไปที่ตั้งของบริษัทพรีมายาจำกัดในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการด้วยเช่นกันนะคะทั้งนี้มีรายงานว่าในการตรวจค้นครั้งนี้มาจากการที่เจ้าหน้าที่ตรวจพบว่า CEO พรีมายาและบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องใช้ข้อความอันเป็นเท็จลักษณะเชิญชวนอ้างว่าลงทุน 6,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนได้เงิน 15 ล้านบาทพร้อมโพสต์ภาพหญิงคนหนึ่งคู่กับรถหรูในโชว์รูมในลักษณะเชิญชวนแต่เมื่อตรวจสอบพบว่าไม่เป็นไปตามข้อความที่ปรากฏค่ะ ด้านพลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการสอท.ได้เรียกประชุมชุดสืบสวนแบ่งงานกระจายกำลังเพื่อปิดล้อมอีก 9 จุดทั่วประเทศเพื่อหาพยานหลักฐานและจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นไปตามยุทธการผึ้งแตกรัง อย่างไรก็ตามนะคะมีรายงานว่าทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะมีการแถลงสรุปผลปฏิบัติการครั้งนี้ต่อไปปปป.บุกจับเจ้าหน้าที่การเงินอบต.ลาดยาวยักยอกเงินกองคลัง 15 ล้านบาทอ้างหาเงินใช้หนี้แอปเงินกู้ออนไลน์ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการปปป.พร้อมด้วยนางพรเพชรเขมวิรัตน์รองผู้ว่าจังหวัดนครสวรรค์พันตำรวจโทสิริพงศ์ศรีตุลาผู้อำนวยการกองปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ 2 สำนักงานปปท.นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปปป.เจ้าหน้าที่ปปช.ปปท.ปปง.เข้าจับกุมนางสาวพัชราอายุ 41 ปีเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีชำนาญงานเทศบาลตำบลลาดยาวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยเข้าจับกุมภายในห้องประชุมเทศบาลตำบลลาดยาวพลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวว่าสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบพบความผิดปกติของเงินกองคลังเทศบาลตำบลลาดยาวหลังพบมีเงินรั่วไหลจากการเบิกถอนเงินในบัญชีธนาคารเทศบาลโดยไม่ทราบวัตถุประสงค์ตั้งแต่วันที่ 26 มกราคม 2565 ถึงวันที่ 17 มกราคม 2566 จำนวน 215 ครั้งรวมเป็นเงิน 15,867,275 บาท 49 สตางค์จึงจัดกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบจนทราบว่านางสาวพัชราซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินและบัญชีชำนาญงานเทศบาลตำบลลาดยาวที่เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับการเบิกถอนเงินงบประมาณและเงินต่างๆของเทศบาลได้ทำการยักยอกเงินทั้งหมดดังกล่าวไปใช้จ่ายส่วนตัวโดยใช้ช่องโหว่จากการที่เป็นคนถือรหัสพินสามารถเบิกถอนเงินออกจากธนาคารได้ ซึ่งจากการกระทำดังกล่าวสร้างความเสียหายให้กับรัฐและทางธนาคารเป็นอย่างมากจึงตัดสินใจนำกำลังเข้าทำการจับกุมตัวดังกล่าวพร้อมกับเชิญตัวพยานบุคคลอีก3รายมาสอบปากคำในฐานะพยานรวมถึงเข้าตรวจค้นบ้านพักของนางสาวพัชราเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมจากการสอบสวนนางสาวพัชราเบื้องต้นให้การรับสารภาพว่านำเงินดังกล่าวไปใช้หนี้ที่กู้มาจากแอปเงินกู้ออนไลน์ซึ่งมีหลายเจ้าจึงทำให้หมุนเงินไม่ทันประกอบกับมีการส่งภาพคลิปวิดีโอข่มขู่ฆ่าจนเกิดความหวาดกลัวจึงตัดสินใจก่อเหตุดังกล่าวเพื่อเร่งนำเงินไปใช้หนี้พร้อมยอมรับว่าทำเพียงคนเดียวไม่เกี่ยวกับสามีหรือหัวหน้าหน่วยงานคนอื่นๆส่วนสาเหตุที่ต้องกู้เงินจากแอปกู้เงินออนไลน์ดังกล่าวเนื่องจากตนเองติดพนันออนไลน์ค่ะ ทางด้านพันตำรวจโทสิริพงศ์กล่าวว่าจากกรณีดังกล่าวเป็นแค่ส่วนหนึ่งเพียงเท่านั้นเพราะจากการตรวจสอบข้อมูลการเงินหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆทั่วประเทศพบมีเงินรั่วไหลออกจากระบบโดยไม่ทราบวัตถุประสงค์รวมกว่า200ล้านบาทซึ่งเชื่อว่าเกิดจากการยักยอกเงินในลักษณะเดียวกันของเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานนั้นๆจนสร้างความเสียหายให้กับรัฐเป็นอย่างมากโดยหลังจากนี้จะมีการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องขยายผลตรวจสอบการเงินงบประมาณต่างๆของหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่งอย่างละเอียดค่ะเพื่อติดตามเงินที่ถูกยักยอกไปกลับคืนมาและป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำอีก ตลาดห้วยขวางก่อนวันจ่ายตรุษจีนบรรยากาศคึกคักแล้วร้านเตรียมของไหว้เจ้ารอขายลูกค้าค่ะ บรรยากาศการจับจ่ายซื้อสินค้าก่อนวันจ่ายช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ตลาดห้วยขวางค่อนข้างคึกคักร้านค้าต่างๆได้มีการเตรียมของไหว้เจ้าเพื่อรอจำหน่ายในวันพรุ่งนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นไก่ต้มเป็ดต้มหมูต้มขนมต่างๆนะคะโดยราคาสินค้าบางอย่างใกล้เคียงกับในปีก่อนหน้าแต่บางรายการปรับราคาสูงขึ้นโดยไก่ไหว้เจ้าตรุษจีนในปีนี้ไก่ไทยตัวละ 550-600 ไก่เนื้อตัวละ 200-250 บาทเป็ดพะโล้ตัวละ 380-400 บาทหมูไหว้เจ้าชิ้นละ 160-340 บาทขนมเข่งคู่ละ 18-20 บาทขนมเทียนลูกละ 10 บาทขนมถั่วขนมงาสาลี่ถุงละ 35-40 บาทกล้วยหอมทองหวีละ 90-140 บาทแอปเปิ้ลลูกละ 25-35 บาทสาลี่ลูกละ 60 บาทค่ะโดยบรรยากาศจากการสอบถามบรรดาพ่อค้าแม่ค้าพบว่าค่อนข้างคึกคักนะคะแต่ว่าบางส่วนก็มีการลดปริมาณจำนวนของไหว้ลงตามเศรษฐกิจที่ยังมีค่าใช้จ่ายสูงและมองว่าสินค้ามีราคาแพงค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News